สวัสดีครับ พี่น้องทุกคน แขกช่องสะออน där-เด้อครับ มื้อนี้วันหยุดครับ วันที่ 22 สิงหาคม 2020 วันหยุดอาทิตย์นี้ดีนะครับ ได้หยุดศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ จันทร์ 4 มื้อ ก็เลยมาต่างจังหวัด ก็มาเข้าป่าเก็บเห็ดตามเคยครับ มาลุ้นกันครับว่ามันสิมีเห็ดบ่ เพราะว่าฝนบ่ตกมาเกือบเดือนหนึ่งแล้วแหมครับ ฝนบ่ตกเนาะ เห็ดมันก็เกิดยาก แต่ว่าหม่องเนี่ย ที่มาเนี่ยก็คือว่าฝนตกดีอยู่ครับ ดินซุ่ม แต่ว่าลุ้นกันครับว่าเห็ดสิออกบ่ ไปกันเลยครับ นี่ครับ จะให้เบิ่งป่า ป่าที่จะมาเก็บเห็ด นี่แหละครับ ป่านี่ละ นี่ครับ อุปกรณ์ครับ จักรยาน แล้วก็กะต่าคู่ใจ เดี๋ยวไปกันเลยครับ มาพ้ออีกแล้วครับ เห็ด มาเบิ่งโคตร โคตรของเห็ดเหลืองครับ เห็ดมันปู เบิ่งครับ เบิ่ง ดอกใหญ่บักคัก พะโล้พะงาน โอ้ย ดอกใหญ่อีหลี โอ้ สมบูรณ์อีหลี เบิ่งดอกนี้ก็ได้ เบิ่งขาเพิ่น โอ้ พะโล้พะงาน มาถืกจังหวะอีหลีครับ มาเบิ่งอีกเทื่อแหน่เถาะ เบิ่งเห็ด โอ้ย พ่อแม่พี่น้อง โคตรพ่อโคตรแม่เห็ดมันปู จะแม่นใหญ่คักใหญ่แน่ เดี๋ยวเห็นอีกหมู่หนึ่งอยู่ใกล้ๆ นะครับ ลืมเอาถุงมือมาอีกแล้ว นี่ นี่เด้อครับ มาพ้อ มีแต่ดอกใหญ่ๆ งามนำ สี่ห้าดอกนี่ เบิ่งครับ เบิ่งขนาด พุ้นน่ะ เกือบส่ำฝ่ามือไหมครับ เห็ดเหลือง แต่ว่าก็ดอกน้อยกว่าดอกนั้นอยู่ ดอกน้อยกว่าดอกนั้นอยู่ ดีใจหลาย บ่มีคนมาเก็บ ป่านี่ก็สิเป็นของผมผู้เดียวล่ะบัดทีนี้ ไปเก็บกันเลยครับ นี่ครับ มาเก็บกันเลย อ่ะ นี่คือดอกน้อยสุด ดอกน้อยสุดเด้อครับ อันนี้คือใหญ่สุดของหมู่นี่ แต่ว่าก็ดอกน้อยกว่าดอกนั่น เบิ่งแหน่ นี่ ดอกพ่อปู่แม่ย่า ดอกพ่อปู่แม่ย่ากับดอกพ่อแม่ ดอกแม่ โอ้ย เบิ่งแหน่ครับ ดอกบักใหญ่ เก็บสามสี่ดอกก็สิได้ครึ่งโลแล้ว ศัตรูเริ่มมาแล้วครับ ยุง โอ้ย ได้ดอกจั่งซี้ จักหมู่ใหญ่ๆ หลายๆ หมู่นี่เนาะ เก็บคราวเดียวเต็มกะต่า นี่แหละครับ คราวเดียว เข้าป่ามาได้ส่ำนี่ มีแต่ดอกใหญ่ๆ ครับ มาพ้อกันอีกแล้ว มาเก็บเห็ดกันครับ พ้อแล้ว พ้อแล้ว <coughs> ดอกเฒ่าจักหน่อยครับ บ่เอาดอกเฒ่าแล้วดอกนี้ โอ้ย อันนี้เละตุ้มเป๊ะครับ เหยียบ <laughs> ผมนี่แหละเหยียบ มา ที่นี่ เนี่ยครับ มันจะเกิดจั่งซี้ มันเกิดก็ได้ เกิดอยู่ใต้เฟิร์น ขาหักขาหยังล่ะ มีเป็นสิบ มีเป็นหลายดอกอยู่ครับอยู่นี่ สี่ห้าดอกอยู่ จุ่มเดียวกัน โอ้ นี่ เพิ่นบ่ค่อยงามเนาะครับ ขาเพิ่นสิขึ้นมายากเนาะครับ ขาเพิ่นก็สิงอๆแงๆ ดอกใหญ่ๆจั่งซี้เพิ่นจั่งสิแข็งแรง พู้นน่ะ สองดอก ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง ยังมีเศษๆอยู่ อันนี้ดอกกำลังงาม แล้วก็อีกสอง อีกสองดอก อุ๊บส์ นี่ครับ หมู่หนึ่ง ได้ส่ำนี่ อุ๊ย อุ๊ย นี่อีกดอกหนึ่ง เห็นบ่ เห็นบ่ครับ บ่แม่นอีกดอกหนึ่งนะครับ อีกหลายดอกนี่ ต้องเบิ่งดีๆครับ ต้องเบิ่งดีๆ เพิ่นสิเกิดอยู่ใต้นี่ แล้วเฮาก็บ่ค่อยเห็นเนาะ เพราะว่าเกิดอยู่ใต้นี่มันแนมเห็นยาก <coughs> ปิดไว้ ปิดไว้ พ้อเห็ดมาเรื่อยๆตลอดทางอยู่ครับ บางหม่องก็ดอกหนึ่ง บางหม่องก็สองดอก เนี่ย อันนี้พ้อหมู่ใหญ่จักหน่อย เห็ดก็พลอยๆครับ เพราะว่าเพิ่นซุ่มน้ำ นึกว่าสิแล้ง อยู่นี่ฝนตกดี ใต้มอดนี่ซุ่มดีคัก เพิ่นก็เลยพลอยๆ เพิ่นอวบน้ำนะครับ ผมก็สิตัดไปเลย ปัดทำความสะอาดเล็กน้อย มุ่นก็เอาครับ เพราะว่าเอาไปตากแดด ตากแห้งไว้ พุ้น แต่ละดอก อันดอกเพิ่นใหญ่สมบูรณ์ก็ได้ เฒ่าแล้วก็เอา คือเก่า ดอกนี้ตัดหม่องมันเปื่อยๆออกก่อน เฒ่า เฒ่ากะขางามอยู่ กินได้คือเก่าครับ ดอกนี้ดอกหนุ่ม ให้เบิ่งบรรยากาศจักหน่อยครับ อากาศดีดีแหม อุณหภูมิ 21 22 21 22 องศานี่ โอ้ย อุณหภูมิดีครับ อากาศดีครับ เอ้ย นี่ครับ คราวเดียว ได้กับเคิ่งตาล่ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ เดี๋ยวไปกันต่อครับ มาครับ พ้อหมู่ใหญ่แล้ว เก็บกันเลยครับ ดอกน้อยเอาไว้ มีเทิงดอกใหญ่ดอกน้อยเด้อครับ อยู่นี่ เลือกเอาแต่ดอกใหญ่พอกินครับ ดอกน้อยเอาไว้ให้เพิ่นใหญ่ เพื่อได้มาเที่ยวหน้า ได้มาเก็บอีก ปกติหม่องนี้สิมาประมาณปีละสี่หรือห้าเทื่อครับ แต่ว่าปีนี้อะเฮ็ดงานหลาย ก็เลยบ่ค่อยได้มา เนี่ยครับ อยู่ใกล้ๆ กัน หม่องเก่าครับ ออกหม่องเก่า ผมก็มาแต่หม่องเก่านี่ล่ะ หม่องใดเคยออกก็ไปหม่องหั้นล่ะ หม่องนั่นล่ะ กว่าสิรู้จักหม่องเห็ดออกแล้วครับ ย่างเลาะทุกปี พ้อหม่องใหม่แหน่ มันออกอยู่ใหญ่ๆ กัน หม่องนี้ หม่องนี้สิออกลักษณะจั่งซี้ทุกปีครับ ได้เก็บทุกปีหม่องนี้ นี่ครับ ลักษณะป่า ป่านี่เห็ดเผิ้งทันละออกครับ อาจสิออกช้าแหน่ป่านี่ เห็ดเผิ้ง แต่ว่าเห็ดเผิ้งหวานเห็ดหยังก็ทันละออกอยู่ครับ เห็ดเหลืองกับเห็ดอย่างอื่นออกแล้ว หมู่เดียวเด้อครับนี่ ได้หมู่ใหญ่ๆ นี่ประมาณจักสี่ห้าหมู่นี่ล่ะครับ นอกนั้นก็หม่องละดอกสองดอก ลมเย็นดีมื้อนี้ ลมหมดมื้อ ไคอยู่ครับ ลมดี บ่ค่อยมียุง หันเป็นอึงตึงจักหน่อยนี่ยุงสิ โอ้ย ตอมหน้าตอมหลังอยู่ ขาก็เอาครับ อันนั้นดอก หมวกเปื่อยหมดแล้ว ขายังใหญ่ๆ อยู่ก็เอาขาไป นี่แหละครับ เนี่ย มาเก็บเห็ดได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งได้ส่ำนี่แหละครับ เกือบเต็มกะต่าละ ได้ครึ่งกะต่าละไหมครับ โอ้ หวังว่าสิได้จักสามกะต่าเด้อครับ <laughs> หวังหลายโพดที่นี่ ไปกันต่อครับ ครับ เข้ามาในป่าเลิกจักหน่อยเหรอครับ เนี่ย เพิ่งมาพ้อเห็ดเผิ้งหวานสองดอก นี่ครับ กำลังงามๆ อยู่ แต่ว่าบ่เอาครับ บ่เอา เพราะว่าผมบ่มักไซส์นี้ ผมสิมักดอกจุ่มๆ อันนี้ก็ปล่อยให้เป็นเชื้อไปก่อนครับ ถิ่มไว้นี่แหละครับ บ่เอา บ่เอา ไปกันต่อครับ ครับ หลังจากพ้อเห็ดเผิ้งหวานแล้วเด้อครับ เฮาก็มาพ้อหมู่ใหญ่ เห็ดเหลืองครับ เห็นนี่คือเห็นดอกนี้เป็นดอกแรกเด้อครับ เห็นดอกนี้เป็นดอกแรก แต่ว่ามาเบิ่งกันครับ ที่นี่ พูน เห็นบ่ครับ เก็บกันเลยครับ บ่เสียเวลา ป่านี่ผมบ่ค่อย ป่านี่สิอยู่ ผมก็มาทุกปีแหละครับ แต่ว่าผมจำบ่ค่อยได้ ว่าเห็ดออกหม่องใดแหน่ แต่ว่าก็ย่างเดาๆ เอาครับ ย่างเดาๆ เอา กะว่า เออ อันนี้เฮาคุ้น หม่องนี้เฮาคุ้น เฮาก็ย่างมาเบิ่ง เพราะป่านี่งามครับ เพิ่นสิเป็น เบิ่งลักษณะเพิ่นนะครับ เพิ่นสิเป็นเฟิร์นเขียวๆ สิบ่ค่อยมีอันต้นบลูเบอร์รี่เด้อครับ ป่านี่สิบ่ค่อยมีต้นบลูเบอร์รี่ ป่ามันก็เลยแปน สิเป็นเฟิร์นเขียวๆ จั่งซี้ครับ งามป่านี่ อยากให้พี่น้องมาเก็บนำกันนะครับ สะออน สิได้มีหมู่มาเก็บนำกัน มายามใดก็มาเก็บแต่ผู้เดียว เดี๋ยวไปเอาอีกหมู่หนึ่ง ใกล้ๆ กัน สามสี่ดอก นี่ครับ งามคักป่านี่ เนี่ยครับ มาเบิ่ง หมู่หนึ่งได้ส่ำนี่ล่ะ ผมก็อยากตัดขาทำความสะอาดไปเลยเนาะ จั่งบ่ได้เฮ็ดยาก ผมย้านมื้อนี้ เบิ่งนะครับ เข้าป่ามา 2 ชั่วโมงเด้นี่ นี่ เข้าป่ามา 2 ชั่วโมง สิเต็มตาแล้ว คิดว่ารอบนี้คือสิได้ น่าจะ 10 โลได้อยู่ครับ พักเมื่อยจักหน่อย เบิ่งบรรยากาศป่าครับ ทาก หาง่ายเนาะครับ เห็ดเหลือง สีเขียว สีเหลืองมันตัดกันกับสีเขียวเนาะ หันมันเกิดอยู่ใต้พวกต้นบลูเบอร์รี่ป่าน่ะ มันจั่งเบิ่งยาก เนี่ย ป่านี่บ่มีต้นบลูเบอร์รี่ป่า เห็นเห็ดง่ายคัก แนมเบิ่งเอาไกลๆ เห็นหม่องใดเหลืองๆ ย่างใส่เลย ราคาก็ยังดีอยู่ครับ เห็ดเหลืองตอนนี้ เพราะปีนี้มันมาตั้งแต่เดือนมิถุนากรกฎาเนาะครับ เอ้ย อันนี้หมู่ เบิ่งนะครับ หมู่บ่เอา อันนี้ เบิ่งแหน่ มันหมู่บ่เอาดอก เห็ดเหลืองมาตั้งแต่เดือนมิถุนากรกฎา แล้วก็สิงหาบ่มี เพราะว่าแล้ง ฝนบ่ตก แต่ว่าทางเหนือนี่ตกครับ ดอกสุดท้าย เกือบเต็มตา เนี่ยครับ บริเวณป่างามๆ ไปกันต่อครับ ครับ หลังจากเก็บ 3 ชั่วโมงแล้ว ได้เห็ดส่ำนี้แหละครับ เกือบเต็มกะต่า นี่ ตอนนี้ก็หิวข้าวหลายครับ ตอนนี้เพิ่งบ่ายโมงเอง ก็สิเอาเห็ดนี่ไปไว้ครับ แล้วก็สิออกไปเก็บ กินข้าวแล้วก็สิออกไปเก็บต่อ เดี๋ยวขอไปกินข้าวก่อนนะครับ พ้อกันอีกคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ